เฌอเบ็ทพาเนี่ย
คือทุเรียนหมอนทองนะครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีราคาแพงนะครับ นานๆก็จะได้กินแค่ช่วงละไม่กี่เดือนต่อปีนะครับ ช่วงเมษาถึงตุลา เอ้ย เมษาถึงมิถุนานะครับผม แล้ววันนี้คนที่จะมากินทุเรียนให้เราดูก็คือ น้องเฌอเบ็ทฟันนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเฌอเบ็ทกินทุเรียนเป็นไหมครับ เราลองกินให้ดูหน่อยสิให้น้องเฌอเบ็ทกินให้ดูสิ อ๋อหล่นแล้วหล่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินไปหรือเปล่าน่ะ
อันนี้ว่า
เอานี้ว่า
อันนี้
เอาไหน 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 เอาไหนแน่ เอาอ่ะฮะ ให้แม่อูแกะให้ไหมแม่อูแหวกกลางให้ดีกว่านะ น้องเฌอเบ็ทน่าจะไปกินขาวๆมันจะไม่อร่อยนะ อ่ะแม่อูแหวกกลางให้หน่อยแม่อูแหวกกลางให้หน่อยเดี๋ยวแม่อูแหวกกลางให้หน่อย เอาเม็ดออก โอ้ยเม็ดแห้งมาก โอ
ไม่กิ้นไหมไม่กินไหม
ไม่กินเม็ดแต่ใครเขากินเม็ดกันล่ะ น้องเฌอเบ็ทกับทุเรียนของเขานะครับ เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยได้ไงล่ะให้ลูกกินน่ะเอาโว้ย เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อิ่มยังอิ่มยัง
น้ำอิ่มอร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากเดี๋ยวให้แม่โอเขาแกะให้นะครับ กินนี่กินเยอะๆสิทำไมกินน้อยจังอ่ะ เหม็นไหมเหม็นไหม เหม็นไหม
เหม็นมาก
เหม็นมาก เหม็นแล้วกินทำไมเหม็นแล้วไม่ต้องไปกินนี่
แม่
มา
แต่มาไม่เหม็นนะคะ
อ้าวตกลงเหม็นหรือไม่เหม็นเนี่ยน้องเฌอเบ็ทโอ้โหแล้วจะกินหมดไหมเนี่ย อ่ะพ่อจะปล่อยน้องเฌอเบ็ทกินกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ดูน้องเฌอเบ็ทกินไปนะครับผมรีบกินนะ พ่อแม่จะได้กินบ้าง <laughs> ป้อนป้อน แม่โอเนี่ยอดโอ้ยหล่นอีกแล้วโอ้โหทำดีๆสิ
พี่จี ให้มันกินไปเลย
แล้วป๊ากินไหม
ไปจีใช่
กินกันไปเลย โอ้โห กินทีละอันกินทีละอันเดี๋ยวให้แม่อูฉีกให้อันนั้นจะหมดแล้วแม่อูฉีกอันนี้ให้หน่อยแม่อูฉีกอันนี้ให้หน่อย แม่อูฉีกให้หน่อย ฉีกด้านหลัง โหห้ามมากห้ามกรอบ อันนี้เขาเรียกว่ากรอบอะไรแม่อู
ก็ขอบมาก
กรอบนอกนุ่มในนะโอ้โห อร่อยไหมคะน้องเฌอเบ็ท
ใช่
<laughs> กินทุเรียนอย่างมีความสุขคนเดียวเลยดูดิโอ้โหอันนี้ใหญ่มากโอ้โหอันนี้โอ้หลบไปก่อนไม่สวยอันนี้ไม่สวยนะน้องเฌอเบ็ท ก็ปล่อยน้องเฌอเบ็ทเขากินไปอย่างนี้นะฮะก็คงจะมีความสุขมากๆนะครับ เป็นเด็กที่ชอบกินทุเรียนซะอย่างนั้นนะออมเล็ตกินไหม
เอาไว้เมื่อกี้
ออมเล็ตไม่ชอบกินนะเสร็จเฌอเบ็ทเลยนะเฌอเบ็ทกินคนเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะ เห็นไหมช่องน้องเฌอเบ็ทเนี่ยกินเก่งนะกินหลายๆอย่างเลยเนี่ยเห็นไหม อร่อยไหมคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้เฌอเบ็ทได้ไหม ช่องอะไรคะ
เขาจะบอกนี้ค่ะ
เฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะเฌอเบ็ทอยู่อนุบาลอะไรคะ
น้ำไปหนึ่งค่ะ
อนุบาลหนึ่งนะคะคุณครูชื่อมิตรอะไรคะ
ตรงนี้
มิดออนะใจดีไหมคะ ใจดีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับเนี่ยกำลัง กินทุเรียนอย่างอร่อยอร่อยเลยนะทำไมเล็มอย่างนั้นน่ะใส่ปากให้หมดเลยลูกใส่ให้หมดเลยแล้วเคี้ยวเอา เล็มอยู่ได้นั้นที่เหลือเดี๋ยวพ่อเอ็มกินเองแล้วกันนะพ่อเอ็มกินเองให้หมดเลยนะ โอเคนะครับคลิปนี้ไปแล้วเฌอเบ็ทฟันนี่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย